แบบว่า
นะครับแวนการ์ดครับ
หายนะ
อ่ะเอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหัวร้อนไฟเตอร์ที่ไม่ได้ถ่ายกันมานานพอสมควรแล้ว ซึ่งครั้งนี้เราได้แขกรับเชิญสองคนมานั่งเล่นด้วยกับเราครับพี่เติ้งกับไอเติ้ล
อย่างอย่างที่เคยบอกไปว่า อย่างอย่างที่เคยบอกไปว่าใครอยากถ่าย
กี่ใบ
อยากถ่ายกับเราก็เชิญที่นี่
ก็ลองก็ลองมาถามไทยกันดูได้
นะฮะแต่ที่รู้กล้องเบี้ยว
เอาเหรอ
แป๊บนึงนะพี่จอด
อืมอ่ะซึ่งก็เป็นการสู้กันระหว่าง clan meta สอง clan นะครับคาเกโร่กับโนวาแกปเปอร์
ถ้าโนว่าตอนนี้ยังไม่ meta พี่บีทียังไม่
ฮะ
เอ้ย
เดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
ร้าน Eating Magic Shop ครับ ชั้นสี่พันทิพย์งามวงวานนะ
ที่เดิมร้านประจำ
เมื่อกี้
อ่ะมา
ที่บอลขึ้นแล้ว
ตกลงตะกี้ใครได้เริ่ม
แอนดอ
คาเกโร่เริ่ม
ผ่านครับ
เนี่ยเขาเทิร์นจั่ว
เดี๋ยวถ้าการดมันโดนแสงเดี๋ยวผมบอกนะ
ตีครับ
ไหลเป็นเช้าว่ะ
เข้าครับ
พลังแวนครับ
แดมเช็คครับ
แป๊บนึงพี่
เติ้ลถอยลงไปอีกหน่อยดิ
แวนแอนดอ
วางการ์ดประมาณนี้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวแสงมันลง เสียงติดกล้องไปเลย
เตือน
ไว้ครับ
ใช้ skill อะไรบอกด้วยนะครับ
Warning ครับ warning
ยัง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 
สิบสามเวนครับ
เข้าครับ
คีเผาครับ
คีฟอยด้วยอะ
โง่เอาไปกินดิ
ผ่านครับ
เข้าทันจั่วครับไลท์ครับ
ติดแข่งอ่ะ
หมื่นสามแวนครับ
สามนะครับ สามสิบเจอ เข้าครับ
ได้ไป
แดมเช็คครับพี่
ขี้อีกแล้วสองใบ
คีฟอยอ่ะ ผ่านครับ
หรูหราก็มีตังค์อ่ะทำไมอ่ะ
รอครับ
ไม่พี่ มันมีตังค์ก็เยอะมันหาไม่ได้ไง
อ่อนแอ
แม่งเหมือนพี่โก้เลยอ่ะ
ไว้ครับ
พูดเล่น
มีภาพพิงกูด้วยไอ้นี่
ภาพพิงคงคนเพิ่งออกกะ
เก้าพันเวนครับ
ตีกันสดเลย
กาดครับ
สิบห้าเวนครับ
เข้าครับ
คิเผานี่ครับ
เนี่ย
ห้าพันแวน
นี่คีออกสามใบเลยเนี่ย
ผ่านครับ
เข้าใจความรู้สึกเรียมเติ้ล
ไปครับ
เฮ้ย เดี๋ยวทิ้งอะไรไปทิ้งวิกเตอร์
ทิ้งวิกเตอร์ครับ
เออเฮ้ย กระเถิบลงไปดิ แสงลง
ก็โซบะสองจัวหนึ่ง
สไตล์เป็นวิกเทน
ของแค่
ปล่อย
นี่หลัง สกิลบัตหนึ่งเข้าโซ่ เปิดท็อปมาหาเกียรติสาม
ครับผม
เอาอะไรขึ้น วิกเตอร์
เอาวิกเตอร์
หาฟรีจะหัวเราะให้ดู
สิบเอ็ด Vanguard ครับ
เสร็จครับ
เสร็จที่
หมื่นสี่ Vanguard ครับ skill รับ boost blast หนึ่ง stand rear guard แล้วบวกห้าพันครับ stand วิกเตอร์ครับ
เสร็จเอ้ยกันครับ
หมื่นหก Vanguard ครับ
อีกคิดนิดนึง
เดี๋ยวแวนตีเท่าไหร่ครับ
มันตีสองหกครับ
อันนี้เข้าครับ
สองหก Vanguard ครับ skill blast หนึ่ง
สแตนวิกเตอร์
ลุก บวกห้าพัน
พี่โกง
อย่างมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ก็เล่น
คุณก็เล่นไม่ใช่เหรอ ยังมีหน้าไปว่าเขาอีก โอ้
เออ แคนหน้าด้าน
สามหกใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้สองหกครับ
สองหกครับสองหก
อ๋อสองหกเหรอ
แค่สไตล์แค่สไตล์ไม่มีบูท
เมื่อกี้ได้ยินว่าสามหก สองหกเนาะ
สองหกเอง
มันเป็นพลังมาตรฐานพี่
ฮิตมีเทค แต่ฮิตมีเทค
สามหนึ่ง สองได้ถูกไหม
สามหนึ่งไทยเดียวครับ
สามหนึ่งได้เดียวเขาตีสองหก
โอ้โคตรคีฟอยอะ
เขามีตังค์อ่ะเขารวยอ่ะ
เขาซื้อมาจากผมไง
ก็ขายเองก็ช่วยไม่ได้สี่หก
สามได้
สามได้สู้เรา
เอ้ย คีพลัง คีพลัง
อุ้ย
ขี้โกงไอ้สัส
สามพันหนึ่งสามคี
เท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นหนึ่งสามคี
สามพันหนึ่งสามคีสองห้าเท่านั้นพี่
เข้าเลยครับ
โห
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ปล่อยแล้วคีพลังแวน
ฮิวรางวัล
เฮ้ย
ตาย
ไม่ได้ทำอะไรเลย
กี่นาทีเนี่ยสี่นาทีสามสิบวิ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ มันคลิกกี้แล้ว
นับ เดี๋ยว นับวันนี้คลิปของช่องเราจะสั้นลงสั้นลง
อะไรวะ
ล่าสุด
และ
เช็คโมอีกแล้วอ่ะ
นี่ห้าหกนาที
แล้วแล้วแล้วสังเกตว่าคนที่ปิดเกมเร็วจะเป็นโนวาทั้งคู่ด้วยนะคราวก่อนก็เป็นโกคราวนี้เป็นไอเติ้ล
แม่งขี้โกง
อืมเรียงทิกอ่ะ
ด้วยแมทด้วยแมทด้วย
โอเคครับ โอเคครับ จบแค่นี้แหละครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม